มึงอยู่อย่าง หืม มึงจะกินอย่างเขา หืม คือบอกยากแท้ หืม มึงจะกินอย่าง มึงสู้ว่าอย่าง มึงจะว่าเขาโทษเขายาก บอกแม่ บอกแม่ มึงมักได้ไงดิ หืมอ๋อกูมวยพวกแล้วนี่ออกแม่ หืม มึงจะกินอย่าง หืม เอาแม่ เอาแม่นั่นนี่เอาแม่แล้วกระตูนี่ เขตสั่งให้ข่าวข่าวข่าวอย่าง หืมอ๋อ เอาแม่นี่ บ้า มึงคือปลาลึกแหละกูเบิกตะวันนี้ยังบอกอยู่ อ๋อ จะกระตูเขานี่ เอาแม่นี่ อืออือ เอาแม่ มึงจะเกี่ยวอย่างกับเขา หืม มึงจะอะไรกับเขาเขาพิษอย่าง มึงจะกินอย่าง
ตีมันรถ
หืม
มัน
มึงจะกินอย่างเดียวนี่ บอกมา มึงจะกินอย่างเดียวหืม
มันแรงคุณ
เอาแม่
เก่งเนาะอย่างคือพลึกพลึงแท้
อ๋อ กูว่าตะวันนี่อ๋อ เอาแม่
เอารถ
เอาแม่
เก่งแท้
มึงมาจะใส่เย็นหืมกูโน้ตละบาทนี่ หืมเอาแม่ เอาแม่นี่ อ๋อ หืม บอกแม่บอกแม่บอกกู เขาพิษเนี่ยเขาทำเนี่ยกับมึง หืม กูเมื่อตะวันบอกแม่ หืมมึงจะกินอย่าง อ๋อบอกมาบอกกับกูนี่ หืม กูเมื่อตะวันนี่ อ๋อเอาแม่ เอาแม่ เอาแม่ หืม บอกมาดิมึงจะเขาเครียดอย่างกับมึง เขาเครียดอย่างเขาช้ำอย่าง หืม บอกมา บอกให้อายเอาโลดเอาโลด มึงบ่เคยบ่นก หืมมึงบ่เคยหาวัดหาวาบ่ หืม กูจะถามมึงบ่เคยบ่หาวัดนี่ มึงก็ใจผู้เดียวบ่ดิหืม เอาแม่เดี๋ยวดิ หืม กูว่าตะวันนี่ มึงคือพลึกแท้
รถจะแม่เอารถ
หืม
ตีมันรถเออ
หืมนั่นไหนเดี๋ยวนี้หืม
เก่งแท้
หืมบอกมา บอกมานี่
เก่ง
มึงจับจับประตูสองประขา
จับอีพวกมันจับสองประคา
จับรถ จับเอ็ด บ่จับจับเอ็ด
คุณมาอยู่ข้างมันจับแขน เอาโลดนี่ค่ะเป็นอย่างอย่างยากเป็นเหนียวแท้
นี่กูถามนี่ มึงเครียดอย่างสร้างอย่าง หืม บอกมา บอกมานี่กูเสียประกันกูกลับนี่ คำมึงละอายมึงบ่ให้ให้กูเบิ่งดู ให้แม่ ให้แล้วกับกูนี่ให้พวกแม่ มึงไม่ได้กินหยัง
เอารถเอารถ
มึงมึงอยากกินหยังเดี๋ยวนี้หืม บอกมามึงอยากกินหยัง
ขี่รถมันคือเก่งแท้
มัดไว้
มึงได้คือเก่งแท้เดี๋ยวความเบามึงนี่
เป็นหยัง
มึงอยากกินหยังให้ไปให้แม่ให้ให้กูเบิ่งนี่ให้แม่ ให้ ให้แม่ก้มข้าวกูให้แม่เจ้ากูจะฆ่าอยู่ก้มข้าวกูแม่ บอกมานี่มึงได้ไหนเดี๋ยวนี้หืม ให้แม่ ก้มข้าวก้มข้าวกับกูนี่ก้มแม่ก้มแม่ก้มแม่ก้ม ก้มข้าวนี่ ก้ม มือหมกไว้ด้วยนี่มือมึงชิดนี่อยู่นี่ มือไว้ด้วยนี่ มึงมักได้ไหนเนี่ยมึงมักกูบังคับบ่เดี๋ยวนี้
เอารถมันเป็นอะไรมันคือเก่งแท้ เมื่อยแล้วเมื่อยเฮ็ดแล้วเมื่อยปิ้นเมื่อยปัวแล้ว
กูถามมึงดิมึงเอ็ดไหนเขาเครียดอย่างซ้ำอย่างเด็กจะเอ็ดกับเขา
ว่ามาโลด
มึงอยากกินหยัง
อยากได้หยัง
บ่ล่ะมึงอยากกินหยังหึ บอกมาดูอ่ะ นี่ล่ะโอ้ยความดีได้มาความดีได้เพิ่นคนนี้นะโอ้ยคือสงสารเด็กบ่ล่ะโอ้ยบ่ได้ให้กูถูกกระทางแล้วลูก โอ้ยน้ำตาออกแล้วโอ้ยบักหลาจะพิษไหนลูกหึ
เอารถเอารถ
ว้าเจอคนใจอ่อนได้เพิ่นคนนี้ได้ โอ้ยเอาเอาสิอ่ะเจ้าจะกินหยังบ่ล่ะหึสูบหืดสูบยาบ่ลูกหึ ว่ากับแม่ดู อาปากมาจะสูบหืดสูบยาบ่เดี๋ยวนี้ ว่ามา
แม่บ่เว้าเพิ่นบ่ปล่อย
บ่ปล่อยเลยเว้ยเฮ้ย
เพิ่นบ่ปล่อย
เอารถ
หึ
มันเป็นอะไร
มาอยู่ที่นี่บ่นี่ หึ อยู่ที่นี่บ่นี่เขาไปดับทุกบ่ คือเขายากบ่เดี๋ยวนี้หึ
มันสิเบิดสิหายไว้วัดบ่แล้วมัน
ไม่ได้ถามนี่ หืม อยากได้หยัง เธอว่าดีได้นี่ เจ้าจะได้หยังบ่ล่ะหืม ว่าให้แม่พังดู คำเจ้าจะได้รู้โอ้ยคือดีอยู่ดีนะป้ามาแต่ดึกแต่ไก่มันจะได้เงินบ่คือเจ้าจะกินข้าวคือสูบยาบ่ลูกว่ามาดูบ่ไก่ โอ้ย ว่ามาเพิ่นเบาเพิ่นหายนี่ลูกหึจะกินหยังจะสูบหยังเด่น หึจะสูบหยัง
หายแล้วบ่ได้กินใด
จะสูบหยัง
ได้หยังใด
คนบ่เข้าเลย
จะสูบหยัง
ใจจะเสยได้ไปแล้วได้
ว่ามา ในเพิ่นเล่าได้นี่เพิ่นอายได้อายเพิ่นได้
เออ
อายเพิ่นทหารเขาที่มาจับหูมึงได้ บอกมามึงจะกินหยัง
โลดมันมามัก
จะกินหยังเด่น
บ้าน
มึงจะกินหยังเด่น บอกมาจะกินหยังเด่นหึจะกินหยัง มึงจะกินหยัง
ยังเด้
เอาเอาเคยกินบ่สูบยาบ่ขึ้นไดหึ เคยสูบบ่ยานี่ หึเคยสูบบ่ ผู้บ่สูบบ่ปะสูบบ่ยานี่
พ่อแม่เคยสูบ
เคยสูบยาบ่
เออ
มึงจับจับไปได้สองแขนนี่จับไปได้
ตีแต่ตีแหละบ่มักตีแต่ตี
อาปากมา อาปากมา อาปากสิอาปากสิแม่นี่อาเบิ่งอาดูอามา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 มึงปากมึงเป็นมึงปากปากคือบ่เด่นกูจะถามมึงปากคือบ่เด่น
กึกนั่นแหละ
ปากคือมาหาเฮ็ดกับคน